วันนี้ก็ คงต้องดูสถิติไว้เป็นแค่ตัวเลขให้สนุกสนานเท่านั้นนะครับ เสียงมาแล้วครับแฟนๆทีมชาติไทยธีราทรรอจังหวะดึงแล้วยกให้มาเอกนิษฐ์ดูดลงแล้วหมุนรอครับ เจอเข้าอยู่เอกนิษฐ์ยังไม่เสียบอล ครับ พันขวางเอาไว้โอ้แย่งจากขาครับทิ่มต่อมา เอกนิษฐ์ ดึงจังหวะนี้เล่นมาใหม่ หมุนไปยังไม่แม่นเตะสกัดมาไม่ดีครับเอกนิษฐ์เอาลงข้างหน้ามีธีรศิลป์ครับ เอกนิษฐ์ฝากธีรศิลป์เบิ้ลต่อมารอธีรทรเติมธีรทรเปิดลูกนี้
ต่อ
โอ้แต่วันนี้นิติพงศ์ลงแทนทิสตองโดและจังหวะสกัดทิ้งได้ก่อนครับคาลิฟาบูบารัก บอลยังไม่พ้นนะครับ เอกนิษฐ์พลิกดีให้มาที่ธีรศิลป์ พิธิวัฒน์มาคอยเชื่อมครับธีรศิลป์เอาละครับแก้เพสเข้าตรงกลางสารัตขอลองซองสักหน่อยธีรทร ลองแทงมาให้กับเอกนิษฐ์นะครับ เอาไปเอาลุยเลยครับลุยเลยครับเอกนิษฐ์ลุยหลุดมาเอกนิษฐ์หลุดแล้วใส่จังหวะนี้โอ้โห แหวกมาแล้วลุยคนเดียวเลยครับ
โอ้ตะลุยมาจากกลางสนามเลยนะครับเอกนิษฐ์นี่ครับมาทีละเปราะแล้วหลุดมาจนได้ครับ หาช่องช่องเปิดแล้วยิงมาตรงนี้บอลมันถึงข้ามคานออกไป
ย้ำขึ้นไป ธีราทรช่วยขวางบอลหลุดมาถึงเอกนิษฐ์เล่นกับให้มาสุภโชคกระดกต่อครับเอกนิษฐ์เกมโต้ได้ไหมครับทีมไทยเอกนิษฐ์ ดึงแต่งเข้าตรงกลางแล้วแทงให้กับสุภโชคสุภโชคจี้ต่อมาถึงสัสลักษณ์ยกต่อพยายามทำชิงหนึ่งสองให้กับสุภโชคโอ้ยังขวางไม่ได้ครับอีกทีหนึ่งเอกนิษฐ์ เอกนิษฐ์เปิดเข้ามาธีรศิลป์ได้ มาแล้วครับโอ้หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับทีมไทยขึ้นนำแล้วครับ
โอ้สุดๆครับโอกาสที่สองของธีรศิลป์แดงดาครับ โอ้แล้วคราวนี้ไม่พลาดครับ ยอดเยี่ยมมากครับจังหวะการเข้าทำลูกนี้ของทีมชาติไทยครับ โอ้โหบอลจากเอกนิษฐ์ ปัญญาบรรจงเปิดมาแล้วโหม่งเปลี่ยนทางครับเรียบร้อยเลยครับ นี่เป็นประตูที่สิบนะครับในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกของทาง ธีรศิลป์แดงดานะครับตอนนี้ไปเทียบเท่ากับปิยพงษ์ผิวอ่อนนะครับยิงสูงสุดในฟุตบอลโลก
มาดุรามานอาลีมับคุดจ่ายย้อนหลังครับ ไทยเก็บได้ออกมาที่ธีราทร ธีราทร เติมขึ้นบนจ่ายต่อฝากเอกนิษฐ์ ครองบอลดีครับให้มาธีราทร พิธิวัฒน์เอกนิษฐ์ เอกนิษฐ์หนึ่งต่อหนึ่งก็ต้องสกัดออกครับ จังหวะของอาลีซอมิน ไม่ได้ครับยังดีมาเดียวเบียมงสกัดมา เอกนิษฐ์ลงมาช่วยครับ ฝากให้ธีราทร จ่ายกลับมาเอกนิษฐ์ให้เร็วเลยครับแล้วบอลฉลับยังไม่ถึงสุภชัย ธีรทรครับให้มาเอกนิษฐ์พลิกไปได้ครับ สายสุดครับเอกนิษฐ์ หนึ่งต่อหนึ่งลุย เข้ากลางมาสารัต สารัตรอแทงจะให้กับเอกนิษฐ์ธีรทรเข้าซ้ายของธีรทรงานไม่ได้ครับ เหยียบต่อมาเอกนิษฐ์ เอกนิษฐ์ให้ธีรศิลป์ ต้องแต่งจังหวะกันใหม่แล้วครับสารัตเบิ้ลออกมาซ้ายของธีรทรจ่ายต่อถึงเส้นหลังน้ำหนักเอกนิษฐ์ดีครับพลิกไว้ คืนกลับมาธีรทรยกหนีแล้วเปิด ย้อยย้อยขึ้นมาคาลีซาบอลไม่ชัวร์ครับมาที่สารัต ทะลุเลยครับเติมเกมขึ้นมานิติพงษ์เสลานนท์นิติพงษ์ได้เปิดอ้อมมายิงลูกนี้อ้าวเรียบร้อยครับขึ้นนำสองหนึ่งโดยเอกนิษฐ์ ปัญญาครับ
โอ้วันนี้ยิงหนึ่งจ่ายหนึ่งครับเอกนิษฐ์ ปัญญาโอ้โหขึ้นนำอีกครั้งครับทีมชาติไทย โอ้โห เด็กหนุ่มวัยสิบแปดปีครับโอ้โหนายอำเภออยู่ไหนพรุ่งนี้พาไปแจ้งเกิดอีกสักครั้งครับ โอ้โห วันนี้สุดๆไปเลยครับ โอ้โหตอนทีมชาติไทยชนะ ยู เอ อี เขาอายุเพียงแค่สี่ขวบเท่านั้นนะครับ
ครับ
ดูครับจังหวะเปิดมาตรงนี้พื้นที่โอ้โห อย่าเปิดกว้างมากเลยนะครับ
พิธิวัฒน์ให้เอกนิษฐ์เอกนิษฐ์แซงแซงดึงแล้วดึงแล้วก็ต้องล้มอ่ะครับโอ้ดึงซะขนาดนี้ครับ
เอาไม่อยู่เหมือนกันนะครับ จังหวะของเมฮารี่ครับ ดูครับ speed การไปกับบอลนี่แข็งแรงมากนะครับเอกนิษฐ์ ปัญญา ต้องยอมดึงดึงหลายรอบเหลือเกินครับ
เสียของไปเองครับอาลีมาครูดแทงให้ไม่ได้ครับดักอ่านจังหวะไว้ได้หมดแล้วครับเอกนิษฐ์ เอกนิษฐ์พาเผาเลยครับวันนี้นี่เป็นเด็กดื้อจริงๆครับในสนามตามป่วนโอ้โหแล้วซัดออกมาโดยประมาณผู้ตัดสินปล่อยก่อนนะครับเป็นบอลของ ยู เอ อี อยู่แล้ว
อย่างที่บอกครับเสียบอลเมื่อไหร่ไปเอาบอลคืนมาให้ได้ครับไม่ได้ก็ต้องอย่างนี้ครับ ไม่ให้ ยู เอ อี ได้เล่นบอลกันต่อเนื่องนะครับ
โอ้วิ่งด้วยความเร็วไปกับบอลนะครับ สามสิบสี่จุดสอง กิโลเมตร ช่วงครึ่งแรกเนี่ยเป็นสุภโชคสารชาตินะครับครึ่งหลังนี่เอกนิษฐ์ได้มีพื้นที่ในการเล่นเกมโต้กระชากลากเลยที่อ่านเกมดีมากธีรทร เอกนิษฐ์พลิกแล้วครับโอ้โหดึงเสื้อเป็นดาราเลยครับจังหวะนี้แล้ว
โอ้โห
ธีรศิลป์เอาเลยครับต้องต้องต้องย้อนมาให้ครับ
ให้เถอะครับจานโอ้โหดึงสองสามรอบแล้วครับแบบนี้คนเดิมด้วยครับ เมฮารี่ครับ หมายเลขสองแบ็คขวาของ ยู เอ อี โดนใบเหลืองไปอีกหนึ่งใบดูครับ นี่ โอ้โหอายุที่ต่างกันสิบปีเลยนะครับ
ธีรทรครับให้มาธีรศิลป์ป้ายต่อมาเอกนิษฐ์ ฝากกลับมาธีรศิลป์ ยัดต่อมาที่เอกนิษฐ์ไม่กล้าเข้าพวดเหมือนกันครับเล่น ยู เอ อี คืนกลับมาธีราทร ยังไม่มีช่องจ่ายดึงบอลไว้อ้าวหลงไปเองครับธีราทรเกินบอลจ่ายที่สวยให้เอกนิษฐ์คล้องเข้าในเอกนิษฐ์ยังฝืนไปต่อผ่านแล้วไม่ได้ครับยังติดบูรักเตะโอมาดุรามานอ่อนนะครับจริงๆบอลที่ทีขาดช่วงท้ายเนี่ยตามสกอร์เดียวลูกเปิดครั้งเดียวก็มีความหมายครับ แต่เขาเลือกใส่หน้าสองโอ้ ธีรศิลป์ให้เอกนิษฐ์แล้วแทงต่อไม่ได้ครับมา ไม่ได้ครับติดทางธีราทรอะไรครับยกต่อขึ้นมาเอกนิษฐ์ เลยสุภโชคไปครับตามขโมยอีกทีครับเอกนิษฐ์ สุภโชคพักต่อส้นจะให้กับเอกนิษฐ์ บอลมาถึงอาเมนฮารีอาเมนฮารีอ้าว แต่สุดท้ายยังได้ฝ่าครับรอดตัวไปครับ
ก็ยังเก่าอยู่ครับจังหวะเรียกฟาวจากเอกนิษฐ์ กันนะครับนี่ครับโดนแย่ สุดท้ายนะครับล้มสักทีครับ
หมนหนุนทีไม่ดีครับศิวกรให้มาเอกนิษฐ์ สุภโชคเลี้ยงรอครับสุภโชคเข้าทางธีราทรครับเอกนิษฐ์ ไทยเห็นจังหวะได้ใช้มือปัดด้วยนะครับแต่ว่าผู้ตัดสินมองไม่ทันครับไม่เป็นไรนะครับบอลที่ไทยเป็นพอครับ เอกนิษฐ์ ปัญญา แล้วก็เรียบร้อยครับจบเกมเก้าสิบนาทีไทยทำได้ครับเอาชนะยูอีสองประตูต่อหนึ่งครับ
เป็นสามแต้มของเราครับที่ต้องบอกว่า